ดีค่ะ อยู่กับนี่สีกกอกเอ้าเกิดอะไรขึ้นที่หน้าร้านช่างพง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ต้องรีบ ต้องรีบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเรื่อยมันมีอะไรเซอร์ไพรส์โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า เกิดอะไรขึ้นนะคะอือหือ
อ้าวอ้าวเขามีอะไรมาเนี่ย
อ้าวมีอะไรเหรอ
หมูกระทะ
หมูกระทะ โอ้โห โจ้ เอาก่อนเพื่อนเลย เออ อ่า นี่ค่ะ อ่า อ่า หมูกระทะ
ที่เดิมขาจำขาจำ
มามาเอาน้ำอาแอน
อ่ะแม่
ก่อนเขาเลี้ยงวันเกิดนะ
โอ้ย
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
เจ้าของไม่รู้
Happy
birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
เอฟ ซี อวยพรให้น้องปอนด้วยค่ะ วันเกิดน้องปอนนะคะ เป่าเค้ก
เป่าเค้กเป่าเค้ก
เร็วเร็ว
เป่าเค้กเป่าเค้ก
เร็ว
เป่าเค้กเป่าเค้ก
เร็วเป่าเค้กเป่าเค้กอยู่ไหนโอ้ย
เป่าหัวเป่าหัว
เป่าหัวเป่าหัวเลย
เป่าหัว เป่าหัวเป่าหัว
พี่เดือนสวัสดีค่ะ Happy birthday น้องปอนอ่ะขอพร
อ่ะขอพรขอพรเป่าหัวเป่าหัว
รับพร
อมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึย
โอ้โห น้ำลายกระเด็น
มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียง
โอ้โหน้ำลายกระเด็นเลยแม่
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้น้องปอนจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน แล้วก็ขอให้ทำ YouTube ให้คนติดตามเยอะๆ ให้ได้เงินเยอะๆ แล้วขายสินค้าก็ให้ได้อัน
เยอะๆ
อะไรนะ ขายดีขายดิบขายดีวันเทน้ำเทท่าเออ แล้วก็ขอให้ชีวิตคู่นี่อย่าให้เหมือนคนอื่นให้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันตลอด เป็นเท้า
จับจับจับ
จับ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 เอาจับมือจับมือจับมือ จับมือจับมือ เอาไหนไหนจับมือจับมือ เอาเอาชีวิตกูจับมือจับมือโอ้
ก้าวนี่กินเด็กนะ
ฮะ
ก้าวนี่กินเด็กไม่ได้กินผู้ใหญ่
เอาแล้ว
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 ครับผม
แล้วก็ขอให้น้องปอน
โอเคนะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าเจ็บอย่าจนที่ สำคัญนะ ที่สำคัญเราอย่าเจ็บอย่าจนถ้าเจ็บจนแล้วก็มีเงินมาแขวนอยู่ต่อหน้านี่ก็ยื้อเอาบ่ถึง
เอาวันนี้พี่น้องยูทูบเบอร์นะฮะก็จะมี
ขอให้มีแต่ความโชคดีเด้อ
ซั่วไก่นะฮะ ซั่วไก่
ขอให้มีแต่ความโชคดีให้
จากเอ่อแม่มาต่อยนะครับ
โอ้
เป็นทอง
พี่น้องยูทูบเบอร์
เอ๊ะมีไข่เจไหมครับ
มีครับไก่เจ
ครับ
ครับผมไก่เจนะ
ไก่แจ้ไก่แจ้
กระเจียนะบอก
เออสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ปอน
อ่าสวัสดีนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณเดือนบอก happy birthday คุณสำราญน้องน้องแอนป้ากดให้แล้วค่ะน้องโจ๊กนะคะพี่ประสิทธิ์ happy birthday แอนมันบอกว่าหิว
เอาเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำ
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
บวกอยู่บวกอยู่
ใครอยาก
เลี้ยงน้ำมัน
ใครอยากกินน้ำตามสบาย
อันนี้จะกินนมนะคะ
วันเกิดนะพระเจ้า
อ่ากินนมอ่ากินนมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้กินนมนะคะอ่ะ
เอาเวน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของกินหมูกระทะอยู่บนลูก
จจะบ้านจนเจริญ
เป่าหัวนะผมไม่เป็นไร
ที่บางเยี่ยม
หยิบได้เลยนะคะทุกคนนะหยิบได้
อ่าหยิบได้เลยหยิบแล้วค่ะ
ลุงมาหยิบทุกคนค่ะ
อ่าหยิบแล้วนะคะ หยิบแล้วนะคะนี่ค่ะ
ขวดหนึ่งคน
อ่านี่ค่ะ น้ำนะคะ
พี่โจ้น้ำเลยพี่โจ้
อ่าหยิบเลยนะคะ
หยิบเลยได้ตามสบาย
โนอ่ะโจเอ้ยหยิบนมให้ยายด้วยอ่ะ เออนั่นแหละไม่เอาให้ยายละนะมา
กดดูย้อนหลังให้
ยายละนะ
แล้วก็กดติดตาม
คือที่เรียกนานไม่ใช่อะไรนะ
มีของขวัญวันเกิดไหมคะ
อ่านนานๆในแปด
กับพี่ๆเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย
มานาไม่มาเอาแล้ว
ไม่รู้ล่วงหน้า
ไม่รู้รู้เนาะ
โอ้
ไลค์ก็ไม่บอก
เขาประกาศอยู่เป็นๆอยู่อยู่เฉยๆอันนี้แหละเขาบอกว่าเท่านาเท่าหลัง
มามามาพี่โจ้มาคุณมองเกิดให้น้องๆ
ปอนแซ่บแซ่บ
ฟังนะฮะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เกิด
แซ่บหลาย
อวยพรให้น้องปอนสวยวันสวยคืนเด้อ ขอให้มีน้องตัวน้อยๆไวๆเด้อ
ขอให้น้องปอนขอให้หวานชื่นรื่นรมเหมือนน้ำโออิชิน้ำผึ้ง
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
โจ้มาอวยพรนี่
นะคะ มีน้ำอะไรบ้าง
พรเลย
เกิดให้หนูแล้ว
เออ
ร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
อะไรนะ
น้องปอนนะครับ
ได้แล้วนะคะ
ขอพรวันเกิดให้น้องปอนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นเอ่อ
เดี๋ยว
เป็นเอ่อคู่คองคู่กันจนเอ่อยอดทองเท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาอยู่ด้วยกันแล้วมัน
ปังๆเนาะนะคะ
ขึ้นไม่ดีนะ
มีผู้ติดตามเยอะมีคนรัก
เออไฟสว่างแล้วนะคะนี่ค่ะอืมสวัสดีนะคะนะคะอ่าวันนี้มันเกิดน้องปอนนะคะ
อายุเท่าไหร่คะวันนี้
อ่ะ
เมื่อวาน ค่ะแต่ว่านี่ย้อนหลัง
ไม่ใช่อายุเท่าไหร่
สองห้าค่ะ
อ่าสองห้างวดนี้
โอ้โห ตามมาหลายงวดเลยนะ
มาหลายงวดแล้ว
ตาม
ไปไหนครับ
ตามตามมานี่เลยจ้ะ ตามมานี่เลยนะคะ
ฉลอง
อ่า
ฉลอง
อ่าฉลองฉลอง
ชนแก้วชนแก้ว
ชนแก้วอ่ะชนชนชนโอ้
อ่ะชนแก้ว
ชนชนชนเอ้ย
ฉลอง
อ่าฉลองฉลองวันเกิดน้องปอนนะคะ
เพิ่นเป็นยูทูบ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับขอบ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกท่านเนาะ
โอเค
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะคะอวยพรให้น้องปอน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ แบนมือไปให้ได้เงินเป็นล้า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 นนะคะเนาะ
ปลาชอหลาย
อ่ารวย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 เฮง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 นะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบ
ตัน
ยังมาตูมแม่ไข่ไฟไหม้อยู่
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาปก
โอ้อยากได้ปกผม
รู้งานอีกโอ้
นะคะ
ตัว
ใช่คู่เขาไหมถ่ายให้เขาให้ถูกคู่เลย
ถ่ายคู่ได้ป้าสมน
คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญทิ้งโกโก้นะคะ
แล้วมาโอนเด้อ
อ่าสวัสดีนะคะนี่ค่ะ
ที่เอ่อร่วมอวยพรให้กับน้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ